เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
ค่ะนี่แหละเมืองไทยของเรา
นะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคลายร้อนกัน
เห็นว่าจะไปน้ำตกไงเมื่อสักครู่ใช่ไหม
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ
อยู่ที่ไหนอะเจ็ดสาวน้อย
มันอยู่ใกล้ๆกับแปดสาวน้อยสงสัย
เดี๋ยวก่อนนะ มันถึงที่หลังหกสาวน้อยใช่ไหมคือหกสาวน้อยมันต้องมาก่อนแล้วค่อยไปเจ็ดสาวน้อยแล้วค่อยแปดสาวน้อย
มัน นี่เอามุกเขาไปเล่นต่อเลยล่ะ
เขาต่อยอดได้เขากล้า
โอเค นะครับเจ็ดสาวน้อยนี่ต้องบอกว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแค่สระบุรีแค่นี้เองนะครับอำเภอมวกเหล็กนั่นเองเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่น้ำใสไหลเย็น
อ๋อใกล้ๆเอง อยากเห็นแล้วคงอยากไปเที่ยวนะร้อนๆแบบเนี้ยเหมาะมาก
นะครับมีคนรับหน้าที่นี้พาเราไปเที่ยวกันนะครับน้องนางบ้านนานั่นเอง
ค่ะ โอ้น้องนางบอกโอ้โหเย็นมากอะสบายมากนะคะ
ครับ จะสวยงามแล้วเย็นชุ่มฉ่ำแค่ไหนเดี๋ยวเราตามน้องนางกันไปเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าน้องนางจะไปแปดสาวน้อย
เอาเหรอ
มันต่อกัน
ถัดขึ้นไปอีกน้ำตกหนึ่ง
ยังเล่นไม่จบนะคะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมความสนุกสนานของการพาไปเที่ยวทริปนี้พร้อมกันนะครับแล้วกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ช่วงนี้แหละเมืองไทยจึงขอชวนเพื่อนๆนะคะ ชาว Thailand Only มาเที่ยวชิลๆกับสายน้ำเย็นๆ กันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกน้ำสีใสเขียวมรกตที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอมวกเหล็กนะคะ รอยต่ออำเภอวังม่วง มีลำห้วยมวกเหล็กไหลผ่านตลอดทั้งปีค่ะ ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นน้ำตกที่ไหลลดหลั่นตามแนวลำธาร มี 7 ชั้น แต่ละชั้นนะคะมีความสูงประมาณ 2-5 เมตร มีแอ่งน้ำเป็นบริเวณกว้าง และร่มรื่น สามารถพักผ่อนหย่อนใจและลงเล่นน้ำได้ รวมถึงการเดินป่าศึกษาธรรมชาติค่ะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ เดิมคือวนอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ซึ่งได้มีการสำรวจและจัดตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2523 ค่ะ โดยกองบำรุงกรมป่าไม้ ซึ่งมีเนื้อที่ในการจัดตั้งครั้งแรกเลยนะคะ 540 ไร่ แต่ต่อมานะคะในปีพ.ศ. 2546 ก็ได้มีการสำรวจพื้นที่ผนวกเพิ่มเติมค่ะ เพื่อจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ จึงได้ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับชื่อน้ำตกนะคะ ได้มาจากชื่อหมู่บ้านที่อยู่ทางทิศเหนือของน้ำตกค่ะ มีชื่อว่าบ้านสาวน้อย แต่พอหลังจากที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มาสำรวจพื้นที่พบว่ามีจำนวน 7 ชั้น จึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตามชื่อหมู่บ้านและจำนวนชั้นของน้ำตกที่พบค่ะ นอกจากจะตั้งชื่อตามหมู่บ้านแล้วนะคะ ยังมีนิทานปรัมปราเล่าต่อๆกันมาว่าการละครั้งหนึ่งนะคะ ได้มีเด็กสาวทั้งหมด 7 คนค่ะ ชวนกันมาเล่นน้ำตกแห่งนี้ และจมน้ำเสียชีวิตในวันเดียวกัน จึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เพื่อระลึกถึงสาวน้อยทั้ง 7 นั่นเองค่ะ บรรยากาศโดยรอบน้ำตกนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นร่มรื่น เหมาะสำหรับนั่งพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ และก็ล้างปอดด้วยค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำคลายร้อนกันจำนวนมาก
ที่เนี่ยครั้งแรกครับพอดีแวะครับไปเที่ยวอุดรมาแต่งลูกสาว เลยแวะเที่ยว กันครับ สวยดีแล้วบรรยากาศก็ดีครับ ก็อยากให้ พาลูกลูกหลานๆมาเที่ยวครับ ความสะดวกสบายก็ดี เขาก็มีคนดูแล
และนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ล่ะค่ะที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เลือกที่จะปูเสื่อทำกับข้าวทานบริเวณริมน้ำค่ะ
มาจากที่ไหนอะคะ
กรุงเทพอะค่ะนวะ
เป็นยังไงบ้างคะน้ำตก
ก็บรรยากาศก็โอเคนะ น่าจะเย็นอยู่ หรือว่ามันช้าไปอยู่ <laughs> มันยังไม่ร้อนนะ ก็มาเที่ยวกันเยอะ ก็มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันเย็นด้วยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะร้อนตอนบ่ายหรือเปล่านะน่าจะร้อนอยู่นะ ตอนบ่ายก็จะลงเล่นน้ำแล้ว
ซึ่งการมาเยือนเที่ยวชมน้ำตกแห่งนี้นะคะ ฤดูที่ขอแนะนำให้มาเที่ยวก็คือ ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนค่ะ เป็นช่วงที่น้ำตกสวยงามที่สุด คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปีค่ะ เพราะว่าน้ำจะใสนะคะ ไหลเย็นที่สำคัญนะคะ ไม่อันตรายเล่นได้สนุกด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ที่ชาวจังหวัดสระบุรีและก็ลพบุรีหรือว่าระแวกใกล้เคียงนะคะ นิยมมาพักผ่อนคลายร้อนกันค่ะ เอาเป็นว่านางขอตัวไปคลายร้อนให้ชุ่มฉ่ำร่างกายก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ